สวัสดีครับเพื่อนๆจากช่อง Kirxiao นะครับวันนี้ผมก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ iPhone 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max ครับตอนนี้นะครับก็มีข่าวหลุดออกมาเป็นวันเปิดตัว เห็นว่าจะมาประมาณเดือนกันยายนปี 2024 นะครับซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่มากนัก อย่างเช่นจอเนี่ยเห็นว่าจะอัปเกรดจาก 6.1 เป็น 6.3 นะครับส่วน Pro Max เนี่ยจาก 6.7 จะเป็น 6.9 นิ้วเลย โดยข่าวหลุดนะครับเห็นว่าตัว 16 ธรรมดากับ 16 พัทเนี่ยจะใช้หน้าจอ 60 Hz เท่าเดิมนะครับแน่นอนว่าตัวที่ขยับหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว Pro กับตัว Pro Max เท่านั้น ส่วนเรื่องชิปประมวลผลเนี่ยเห็นว่าตัว 16 กับ 16 พัทเนี่ยมีการอัปเกรดเหมือนกันเป็น A18 ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับซึ่งตัว 15 เนี่ยมันจะเอาตัวชิปของปีก่อนมาใช้ แต่รอบนี้เหมือนว่าจะมีการอัปเกรดทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เลยครับ แน่นอนนะครับว่าตัวใหญ่เพื่อนๆก็จะได้ตัวชิปเป็น A18 Pro นั่นเอง จากข่าวหลุดข่าวลือที่เขาพูดกันมานะครับว่ามีการขยายตัวเครื่อง แน่นอนว่าแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะมีขนาดที่ใหญ่ยิ่งขึ้น รวมไปถึงกล้องนะครับตัว Pro Max เนี่ยอาจจะเพิ่มเลนส์ Ultra Wide จากเดิม 12 ล้านเป็น 48 ล้านนั่นเองครับ รวมไปถึงตัว 16 Pro ด้วย แน่นอนว่ามีการขยาย body นิดนึง แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น และตัวเลนส์ที่เป็น 5x เนี่ยที่แบบซูมได้ 5 เท่า 120 มิลเนี่ยอาจจะใส่มาในตัว Pro แล้วครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการอัปเกรดในส่วนของตัวแรมแน่นอนว่าตัว 16 ธรรมดากับ 16 พัทจากแรม 6 อาจจะอัปเกรดเป็นแรม 8 ครับ รวมไปถึงฟังก์ชันที่เป็นปุ่มด้านข้างตัวเครื่องนะครับที่อยู่ด้านบนตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยอาจจะใส่มาในตัว 16 แล้วก็ 16 พัทแล้วครับ ส่วนข่าวอัปเกรดล่าสุดเนี่ยที่มีการลือกันว่าจะมีปุ่มชัตเตอร์ อันนี้ที่แบบว่าเอามาใส่ในตัวเครื่องด้านขวาล่าง อาจจะมีปุ่มชัตเตอร์สำหรับตัว Pro แล้วก็ตัว Pro Max ครับ ซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยก็มีการพูดถึงกันส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีนะ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยถ้าใส่มาจริงๆอ่ะอาจจะใส่มาตัว Pro Max หรือเปล่า เพราะตัว Pro มันอาจจะเป็น body ที่ยังเล็กอยู่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึง และข่าวล่าสุดนี้นะครับที่มีการพูดถึงในส่วนของ Samsung ที่เป็นข่าวเกี่ยวกับ AI ต่างๆ ที่มันล้ำหน้ามากทำให้ทาง Apple เนี่ยเห็นว่ามีการพัฒนานะ มีการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยสำหรับ iOS ที่จะถึงนี้ แน่นอนนะครับว่าตัว Siri เนี่ยจะมีการยกระดับความสามารถให้มากยิ่งขึ้น เพื่อท้าชนสำหรับ AI ที่มาในครั้งนี้ครับ อันนี้ขอนอกประเด็นนิดนึงนะครับสำหรับความคิดของผมเนี่ยเห็นไม่ค่อยมีข่าวหลุดเกี่ยวกับ body ในตัวของตัว 16 แล้วก็ 16 พัทเลย ซึ่งตัวก่อนเนี่ยตัว 15 Pro 15 Pro Max เนี่ยวัสดุมันจะเป็นไทเทเนียมใช่ไหมครับ เพื่อนๆคิดว่าไอตัว 16 แล้วก็ 16 พัทเนี่ยวัสดุมันจะเป็นไทเทเนียมเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าตัว 16 และ 16 พัทเนี่ยเป็นตัวเครื่องแบบอลูมิเนียมธรรมดา แล้วคนจะไม่หันไปซื้อที่แบบราคาถูกลงสำหรับตัว Pro แล้วก็ Pro Max หรอครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ หรือว่ามันจะมีแบบลูกเล่นใหม่ๆสำหรับตัว 16 และ 16 พัทที่แบบว้าวจนเราไม่ซื้อ 15 Pro แล้วก็ 15 Pro Max ก็ได้ อันนี้ก็คือข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆในวันนี้ ยังไงถ้าชอบข่าวสารแนวนี้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ